แม่แกชอบผื่นขึ้น แกรู้บ้างไหม
งั้นเหรอ อาการหนักหรือเปล่า
เดิมทีแม่แกทำงานนั่งโต๊ะก็เลยไม่เป็นอะไร แต่พอมีร้านอาหาร แม่แกก็ต้องช่วยงานในร้าน ต้องโดนน้ำทุกวัน เลยทำให้ผื่นกำเริบ แต่ว่าแม่ไม่เคยบอกพ่อเลย
อ๋อ
เจ๊เหมย
อ่าฮะ
เป็นยังไงบ้าง ถ้าปวดเอวก็อย่าล้างจานอยู่นี่เลย
เฮ้ยตอนนี้หาลูกจ้างไม่ได้เลย ฉันก็เลยต้องมาช่วยเอง
ถ้างั้นเจ๊เหมยกลับไปพักผ่อนเถอะ หรือไม่ก็ไปช่วยในร้าน อย่าล้างจานที่นี่เลยนะ
ที่แท้ภรรยาของพ่อครัวก็ปิดบังเขามาตลอด ไม่ให้เขารู้ว่าตัวเองเป็นผื่นไม่อยากให้เขาเป็นห่วง แต่สุดท้ายพ่อครัวก็รู้
แม่แกชอบกินผัดซี่โครงฝีมือพ่อที่สุด แต่แม่ไม่กินสับปะรด ฉันก็รู้สึกแปลกใจ ต่อมาถึงได้รู้ว่าสับปะรดเป็นธาตุไฟ กินมากไปจะทำให้ผื่นขึ้นได้ ต่อมาฉันจะได้เปลี่ยนเป็นสตรอเบอรี่กับลูกพีชเอามาแทนสับปะรด แม่ก็เลยกินอย่างมีความสุข
ในมุมของแพทย์แผนจีน สับปะรดเป็นของกินธาตุไฟทำให้ผื่นแย่ลงได้พ่อครัวอยากให้ภรรยาเขากินผัดซี่โครงได้ เลยใช้ลูกพีชและสตรอเบอรี่มาแทน แปลว่าที่พ่อไม่ใช้สับปะรดมาผัดซี่โครงก็เพราะแม่เหรอ
ไม่ใช่แค่นั้นนะในผัดซี่โครงของฉันยังใส่น้ำเก๊กฮวยด้วย เก๊กฮวยมีฤทธิ์เย็นช่วยคลายร้อนได้ และแกไม่รู้ว่าผัดซี่โครงของฉันมีกลิ่นหอมของเก๊กฮวยเหรอ
พูดตามตรงนะผมไม่รู้สึกเลยแต่ผมรู้สึกมาตลอดว่าผัดซี่โครงร้านเราไม่เหมือนกับร้านอื่น
นี่สูตรลับนี้แม้แต่แม่แกยังไม่รู้เลย ไม่มีใครรู้ทั้งนั้น
คุณอาจคิดว่าแค่เอาสตรอเบอรี่กับลูกพีชมาผัดซี่โครงเท่านั้นเอง มีอะไรพิเศษตรงไหน อาจไม่มีอะไรพิเศษจริงๆหรอก เพียงแต่เทียบกับผัดซี่โครงร้านอื่นแล้วมีความห่วงใย และความรักมากกว่าเท่านั้น
回忆当天竟犯了差，如今想起只有感叹。从此风光。